หนึ่งในข้อปฏิบัติสำหรับมุสลิมทุกคนนะครับเมื่อถึงเกณฑ์ที่ศาสนากำหนดนะครับนั่นก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือการถือศีลซึ่งเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติของมุสลิมทุกคนที่จะต้องปฏิบัติเมื่อใครก็ตามที่มีความสามารถนะครับผู้หญิงก็มีประจำเดือนแล้วนะครับผู้ชายก็เริ่มฟันเปียกเนี่ย บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นคนที่จำเป็นนะครับมีความสามารถนะครับที่จะต้องถือศีลเนี่ยฉะนั้นความหมายของคำว่าอัสซิยามการถือศีลในภาษาของอิสลามเนี่ย นะครับเราจะให้ความหมายอย่างไรนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาให้ความหมายว่าคือการที่เราจะต้องงดละเว้นนะครับตอนที่ ดวงตะวันขึ้นนะครับงดอะไรงดการกินการดื่มการพูดจาไร้สาระการนินทาว่าร้ายหรือสิ่งต่างๆที่ไม่มีประโยชน์นะครับเรื่องไร้สาระดูหนังฟังเพลงเหล่านี้นะครับจะต้องงดทุกอย่าง นะครับนอกจากการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับคำพูดคำจาที่ไม่ก่อประโยชน์นะครับเราก็จะต้องงดละเว้นด้วยนะครับตั้งแต่ตะวันขึ้น เรื่อยไปจนถึงตะวันตกดินนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาของการงดละเว้นจากการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์การพูดจาต่างๆที่ไม่ก่อประโยชน์นะครับเพื่อที่จะรักษาศีลของเราให้เกิดความสมบูรณ์นะครับเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งเจตนาว่าเรานั้นถือศีลเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความหมายของการถือศีลนะครับในศาสนาอิสลาม